ไปพาบัวมันแล้ว
โอ้ มาดูแอดแมมนะครับ
ทุกคักแล้ว
เขากรีดหรอบ่น้าแมม
จนหอมสอดออกมาเลย
เขากรีดให้หรอบ่
บัว
ยังไม่ได้กรีดให้
บ่ได้เกลียดแต่ว่ามันทำ เหลืองเลย
โอ้ย ฝีมือเด้
นั่นแหละเขาสิจีบไปบ่มันสิจีกเลยมันเครื่องหน่วยตัวแน่เบิ่งเอา ไปเฮ็ดบ่เป็น
นี่ครับ
ปักมือลายเดือเลยบ่กล้า
จานก็บ่มาเนาะ
นี่ไง อาโบ
แม่นบ่
แม่นตัว
ปู่ผ่องซิมก่อนเลย
แม่นละบ่
<laughs>
เอาแมสออกได้จังกินเด้
โอ
ของโปรดนะ
อย่ากินข้าแม
้
ครับของ
สเด้
อัน
โปรดปู่ผ่องนะครับ
เอาแมสออกหน่อย
มักมีอัน
ปูพองนะคะ ได้ชิมของโปรดนะคะวันนี้
เมืองจันทน์ มันอาจสิมีเอามาต้อนผู้พองไปเพราะว่า
น่ะในพาเราสิคายข้าวหมากเลยได้บัดนี้เราถ่ายกัน
ยายพาชอบ
มันมีหมอนทองเมืองจันทบุรี
จะกินกับข้าวนะคะคุณแม่คะ
เดี๋ยวถ่ายนี่
ของโปรดปูพองพะนะยิ้มไป
เพิ่นเล่าขึ้นฮอด
หืม
เปื่อย
ถ่ายนี่
ยิ้มบ่ฮุบเลยเนาะเพิ่นได้กินแนวแซ่บของ
วางก่อนอันนี้
เล่าขึ้นฮอดของมัก
เพิ่นเนาะ ของมักเพิ่น
ถ่ายข่อยกับอี
เพิ่น
ของโปรดปู่ผ่องเลยนะ
โบอะไร
ทุเรียนนะ
หันมาหยังทางนี้บัดนี้
หืม
เออหั่นอะไรยายนั่นแหละ
หันทางไหน
เบิ่งเอาแล้วเนี่ย
หอมมาฮอดพี่เลยเนาะ
หันก็เป็น ลืมข้าวเลย
ป้าไปให้กินเนี่ยเด้ออีพ่ออีแม่เอ้ย
เอา เกี่ยวหมากบ่เอาบ่เอาบ่
บ่จะมาก่อน
บ่แซ่บตัวนี้
ป้าออนกระเซวไปซื้อหั่นล่ะให้พ่อกับแม่กินซะก่อนค่ะ
ไปแซ่บข้าวหมากพุ่นตัวนี้
เขาว่าให้ตัดหัวมันว่าเตี้ย
ปกติผู้พองยาผ้าเพิ่นจะเอาไว้ให้ป้าออนกินเสมอเสมอแหละตอนนั้นลุงพลป้าแตนเอามาให้เพิ่นก็จงมาให้ป้าออนกินอยู่
ตัดหัวตัดหางเขาว่าน่ะ
โอ้ยหอมแห้งนะโพเนาะ
กลิ่นออก
หวานบ่โพ เอาเข่าอยู่บ่
คักอยู่เด้อ
บ่เอา ทายข้าวหมากยายทายข้าวหมาก
หืมของคนของผอมเนาะ
เดี๋ยวเรากิน
บ่เออเอาสนะ
อืม
จังกินน้ำดังอีโพก็ได้
อืม กินลงมันหลายอย่าง กับเขา
มันบ่แซ่บเพราะข้าวหมากบ่
ก็แก่ให้ทางหมด
อีโพบอกว่าบ่แซ่บห้าวข้าวหมากว่าซั่นว่าโอ้ย
ได้เลือดเลย
นั่นน่ะ
แทงน้อยหนึ่ง
น้ำถือวะ
บ่ย่านมัน
น้ำหรือมีด
บ่แท้
<laughs>
บายยามใดมันเสียหลักโลด
แม่น โอ้ยมันก็
เบิ่งเอาพ่อแม่พี่น้องป้องปายเอ้ยลูกหลาเพิ่นปอกมักทุเรียนให้เพิ่นกินแหม
บ่ขี้พูเนาะ
ของโปรดปูพองเด้อค่ะเด้อ
เปียดแล้วแม่นแล้วมันถ้ามันเปียดออกแล้ว
มื้อนี้ยิ้มอยู่เป้ยเป้ยอยู่ค่ะคุณ FC เพิ่นได้กินแนวแซ่บกินแนวมักของเพิ่นเนาะ ถ้าแม่นมีข้าวเหนียวห่อนๆแห้งเต็กนี่ตอนนี้ข้าวเหนียวมันเย็นอยู่เนาะพันในหนึ่งนี่ก็สิเข้า5 โมงแลงแล้ว
ข้าวเหนียวทุเรียนแต่
มันมีหมอนทองเมืองจันทน์
อืม มังมี่มังมี่ มังมี่หมอนทองอันเมืองจันทน์ จากลุงจิมเด้อค่ะเด้อ
ได้เลือดแล้ว เอาบ่นี่ยายพา
อ้าว
อ๋อ
อืม
นี่
บาทนี้
รับเนี่ยรู้สึกทาย
อืม
เออ
นะ
ปูใหญ่ขนาดเลยบ้านี่
โอ้ย
เหลืองลอยๆเลย
ทาย FC
เออ
อืมเหลือโอ้ยอ่อน
กินให้ FC เพิ่นเห็นนะยาเพิ่นสิได้ดีใจเออโอ้ยขอบคุณเด้อคุณ FC
ไป
งาม
เอ้ย
ของมันกิน
เนาะ
ได้บุญได้
แน่
อืม
กุศลเด้อค่ะเด้อ
บ่แม่นเรา
กินให้ลุงจิมมี่เบิ่ง
อืม
ฮะ
ได้บุญได้กุศล
บ่แม่นเราบ่ได้
เอากินในข้าวข
เด้อค่ะเด้
คันมาขาย
มัก
อซื้อหมักทุเรียนมาให้ย่า
ข้าวหมากบ่
อืม
ผ้า
ยังไม่ได้ขายขมะ
ขอบคุณ
หันละบ้านจะกินให้เบิ่งอ่ะบ่ได้จังกินให้เบิ่งอ่ะ
หลายๆค่ะ อ๋อ
โอ้ย
นี่ล่ะหัวหน้าจิมมี่เอ้ยเรื่องจริงก็ล่องมาแล้ว
เฮาก็สิเล่มมันนี่มันดอกฮะ
มันมีหมอนทองเมืองจันทน์คัก
ค่ะ
อร่อยแซ่บ
อืม
อร่อยแซ่บ
ได้เป็นพรีเซนเตอร์ไหม เป็นพรีเซนเตอร์
ได้ยังเสียหมากเยอะ
ทั้งอร่อยทั้งแซ่บ
ยายก็ค่ายขมากละแม่เอาอยู่บนแนวค่ายขมากนั่นอยู่ข้างในพุ่น
บ่ เอาอยู่
เอาอยู่เดี๋ยวไปเอามาให้ซะนะ
ลีลาหลายบ่ได้กินเด้อ
อ่ะ
มันแซ่บเด้อ
เดี๋ยวขอไปเอามาให้
ฟังว่ะ
เหลือผู้หนึง
สั่ง ของกินดีจะไว้รับแลบเด้อนี่ของกินแซ่บจะไว้แห้งคืนเด้อ
เออ ลีลาแล้วบ่ได้กินลีลา
สุดยอด แล้วผมจับของโปรดมันมีมันก็แม่นเนี่ย
แม่นอยู่
ขนาดผ่าไปเลย ระดับมือ
เอาเอ๊ะ แนวค่ายขมาก
อยากเหี่ยว เปลือกมัน
อืมไม่ห่อนเนาะ
อุ้ย งามมาก นี่ไง
เอาน้ำมาอีก เพิ่นน้ำ
สวยงาม
สวยงามตามท้องเรื่อง
ลงมา
สวยงาม อึ๊บวางไว้ เบิดแล้ว สามคู่
โอ้กายจุดเพราะว่าเพิ่มตลอดเลยก็มันโอ้นอนขนาด
นี่ยังก็
กายจุดว่าลงเพิ่ม กาล่วงเขา ดี
มันจะสิได้กิน
บ่พอสิได้เหลือกินกับข้าวดอกเบิดแล้ว
เนาะ
บ่
แซ่บ
เออแซ่บก็กินตัวแม่เออ
ต้องว่าหันแล้วก็แซ่บ
บ่ได้กินกับข้าวก็แซ่บก็กินซะก่อน
มันบ่แม่นแนวกินกับข้าวหรอก
อิ่มอยู่เขาก็ได้
เออ
เรียบร้อยนะคะ
งั้นก็ได้กินไปเรื่อยๆหั่นล่ะเออ
แซ่บหลายมาเด้อไอ้เสี่ยกิน
อืม
อัน มีหยังก่อน
ทุเรียน
นัดแล้ว
ทุเรียน หมอนทอง
มังมี่มังมี่
หมังมีเมืองจันทร์
ของ
มังมี่เมืองจันทน์บ่โพหรือมังมี่เมืองใด
มีสามภูแล้วค่ะออกเรื่อยๆ
เมืองจันทน์หรือเมือง
สามทาง
ของลุงจิมนี่
นนท์
เมืองจันทร์
จันทบุรี
จันทบุรี
จันทบุรีเออ
นี่ไงอันที่สาม
มันมีหมอนทองเมืองจันทบุรีแต่ว่าเว้ากลับหลังแต่ว่าจะจริงมันก็
โอ้ย แมงวัน สีเหลืองลอยๆ
เออ เว้าโตดเว้าโตด
ที่จริงมันก็
เออบ่เห็นบ่ช่องน้องอาญาสตอรี่เขาบอกว่าโอ๊ยข่อยละเว้าโตดว่าซั่นเว้ากลับกันน่ะนะเพิ่นว่าเว้าโตด
ทุเรียน พอแล้ว
อ๋ออีโพพอแล้วว่าซั่นว่า
อันนี้ให้ลูกๆกินนะนี่
อืม
อืม
เบะกระโปะเอาคนละคู่แล้ว
นี่ครับคุณย่าพากินยังอร่อยเลย
กินให้อิ่มเด้อย่าเด้อ
แซ่บหลาย
แซ่
เออ
น้องเอ้ย
บย่าพาบอกว่าแซ่บแซ่บ
ถ้าอิ่มแล้วก็ ถ้าอิ่มแล้วก็เซาเอาไว้ให้ลูกกินถ้าอิ่มก็ได้ว่า
จะอิ่มอิ่มก็เพื่อถึง
มันบ่ได้กินให้อิ่มเพราะว่านะ
เนาะ
มันเป็นไร
ขอบคุณลุงจิมมี่มากๆนะคะ
อ๋ออ๋อ
เดี๋ยวอันนี้จะแบ่งแล้วนะคะสามคน
กินไป กินหน่อยๆก็
อิ่มเด้
ลุงเพชรป้า
แล้ว
เบิดจักผู้เหรออีโพเจ้า
อ๋อแล้วก็แอดแมนนะคะ โคกระเบะคนละ
เบิดจักเม็ด
เดี๋ยว
คู่
ภูเดียวเหรอก็ได้ภู
น้อย
บ่
น้อย
นะคะสำหรับคลิปนี้
2 เมตร
2เม็ดแม่นบ่เม็ดน้อยๆหั่นเนาะ
ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลัง
มีแต่เนื้อนี่
เนื้อมันลาย
ใจให้ช่องปู่ผ่องนภาเป็นด้วยนะคะ
กินอ่างลูกกันลูกกิน
เจอกันใหม่คลิป
โอ้
ที่หลัง
หน้าค่ะสวัสดีค่ะ
ยน้ำลายเหี่ยอยู่แม่แม่
อ่ะ กู
ทุกคนละกลืนน้ำลายน้ำเจ้าอยู่แม่แม่เอาเลยแม่เอาเลย
กินค่ะ
อืม
เดี๋ยวอีก
คำอีเบกินเบิดก็กินสั้นนอกสั้นมันเป็นหนามก็ได้
อ๋อ ฟัง อีพ่อบอกว่า
คำ
แบบ
เอาอันนี้
อีพ่อ
เป็น
กินน้ำกันเด้อสองเท่า
บอกว่า อีพ่อบอกว่าถ้าอีเบียกินเบิดกัน ต้นนอกว่าซั่นว่า
เบาหลายเนาะ
สั้นมันเป็นน้ำว่าซั่นโอ
เบาเป็น้ตะลิโตน
ยเนาะพ่อแม่พี่
ว่าไปเนาะ
หลาน
น้องป้องปายเอ้ย
โอ้ย
ไปกินเถอะเยอะ
ถึงหลายเราบอกให้ลูกกินนั่นสั้นทั้งนอกว่าซั่นสั้นทั้งเป็นหนามว่าซั่นบอกคำๆเด้อสนุกสนุกพ่อแม่พี่น้องป้องปายเออ
ปู่ก็ว่าไปเนาะ ก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามช่องลุงเพชร
อีกมุมหนึ่งของปู่พองค่ะ
ชาแนลด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ปู่พองเพิ่นก็มีมุกเล่นๆของเพิ่นอยู่ค่ะคุณ FC